สวัสดีชาว TSX ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย ตอนนี้มีใครกำลังวางแผนที่จะจุติสองแล้วบ้าง แต่หลังจากที่เราเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ มันก็แบบ ยังไม่สามารถที่จะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะเป็นอาชีพอะไร เพื่อไม่ให้ภายภาคหน้าเนี่ยเราจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับการซื้อบัตรเปลี่ยนอาชีพ วันนี้ผมทำสรุปมาให้แล้ว และคิดว่าถ้าทุกคนได้รับข้อมูลนี้ไป ก็น่าจะทำให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เรามาดูกันที่อาชีพแรกกันเลยดีกว่า ข้อมูลนี้ผมได้มาจากหนังสือเมื่อสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว ถ้าใครยังเก็บไว้อยู่ ผมกล้าการันตีได้เลยว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่อัดแน่นด้วยข้อมูลเชิงลึกหลายๆอย่างของเกม TS Online อาชีพแรกมีชื่อว่าจอมทัพ และเมื่อเราจุติสองเนี่ย รถเข็นด้านหลังของเราจะเปลี่ยนไปตามอาชีพที่เราเลือก แต่ละอาชีพก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ ข้อมูลที่เขาให้เรามาเนี่ย จอมทัพเด่นในด้านไหน ดูจากด้านซ้ายมือ นี่คือความโดดเด่นของจอมทัพนะ จริงๆเขาทำไฮไลท์แบบทึบๆไว้เลย แต่เผอิญว่าด้วยความที่หนังสือมันเก่า มันก็เลยมีการซีดจางออกไปบ้าง ผมก็เลยทำ mark เครื่องหมายขึ้นมาใหม่ เอช พี เอ็กซ์ นี่คือค่า เอช พี อันนี้คือค่าป้องกันแล้วก็ค่า Attack จอมทัพจะเด่นอยู่ในสามเรื่อง แล้วก็ดูค่อนข้างจะสมดุลด้วยนะ และเขาเป็นอาชีพที่มี skill ทำลายล้างเนี่ยสูงมากๆ หากใครต้องการเล่นเป็นสาย damage คุณเลือกจอมทัพไม่มีผิดหวัง และผมได้ทำสรุปมาให้ทุกคนได้ดูด้วยว่า skill ของจอมทัพ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเลือกอัพเนี่ย เราจะอัพ skill ไหนบ้าง ดูด้านซ้ายมือนะ มันมี skill ติดตัวอยู่สอง skill แล้วก็ skill ที่เราจะต้องกดใช้อีกสอง skill หากว่าเราเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ของทาง TSX ที่เขาทำไว้ให้เราเนี่ย แต่ละ skill มันจะต้องใช้เศษมุกในการเปิด ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าเศษมุกพวกนี้มันหาได้จากไหนก็คือหาได้จากในร้านค้า ถ้าเราจะจุติสองให้เราทยอยซื้อไว้เลยนะ เศษมุกพวกนี้ได้ใช้เยอะมาก แล้วมันจำกัดการการซื้อคือหนึ่งวันต่อหนึ่ง หนึ่งกล่อง คิดดูว่าถ้าเกิดคุณจะจุติสองในอีกอาทิตย์หน้าแบบนี้ คุณก็จะซื้อได้แค่เจ็ดกล่องไหม เพราะว่ามีเวลาหนึ่งอาทิตย์ วางแผนให้ดีๆ มันใช้เยอะ จุติมาไม่มีเศษมุกก็ไม่สามารถที่จะเปิด skill ต่างๆ พวกนี้ได้ ระวังให้ดีๆ skill ติดตัวของจอมทัพทำไมผมผมถึงบอกว่าจอมทัพเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะเล่นเป็นสาย damage จะต้องเป็นจอมทัพเท่านั้น ดู skill ติดตัวตรงนี้นะ เพิ่มพลังการใช้ skill โจมตีเดี่ยวและเวทเดี่ยวที่สามารถ combo ได้ ในการโจมตีไปยังศัตรูที่แพ้ทางธาตุ คือมันจะทำให้ คนที่เลือกเล่นเป็นจอมทัพเนี่ย จะได้เปรียบตรงที่ว่าถ้าเราโจมตีศัตรูที่แพ้ทางเราเนี่ย damage เหมือนกับมันจะเบิ้ลแล้วก็จะแรงขึ้นไปอีก บวกกับถ้าเราใส่พวกชุดดามชุด critical damage cri บอกเลยว่าอย่างสมมติผมเล่นเป็นธาตุไฟ ผมกระโดดมังกรอัคคีไปใส่ธาตุลมแบบนี้บอกเลยนะ ว่ามันจะแรงมากๆ ถ้าคุณอัพ skill เนี้ย เต็มสิบ เพราะฉะนั้น skill ของจอมทัพเนี่ย skill นี้คุณจะต้องอัพให้มันเต็มนะ เพราะนี่คือ skill ที่ดีมากๆ skill ติดตัว skill ที่สองของจอมทัพก็คือ skill ที่มีรูปธง ถามว่าต้องอัพเต็มไหม อันนี้ก็ต้องอัพเต็มเช่นกัน หากว่ามาดูมันทำอะไรได้ เขาบอกว่าเพิ่มพลังการโจมตีเดี่ยวและเวทเดี่ยว ในการ combo โจมตีศัตรูที่แพ้ทางธาตุ แต่ว่าคุณจะต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้น อันนี้ ถ้าจะให้พูดในอีกในหนึ่งก็คือว่า หากว่าคุณไม่ได้เป็นผู้นำปาร์ตี้ คุณก็ไม่ต้องจำเป็นต้องอัพให้มันเต็มสิบ skill เนี้ยข้ามไปเลย skill ถัดมาก็จะเป็น skill ที่เราจะต้องกดใช้อีกสอง skill จากประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณจะอัพหรือไม่อัพก็ได้นะ เพราะว่า ผมมองว่าแทบแบบไม่ได้กดใช้เลย คุณไม่มีโอกาสที่จะได้กดใช้มันในส่วนของสอง skill เนี้ย ไอ้ skill ตัวเนี้ย หลายคนจะเรียกว่า skill หัวหอม เวลาใช้มันจะมีเหมือน buff พลังเราเป็นรูปเหมือนคล้ายๆหัวหอม แล้วก็อยู่ได้นานสาม turn แล้วมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าก็คือ มีโอกาสที่จะโจมตีไปแล้วติด critical อยู่ได้นานสาม turn แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมจะอัพแค่ skill เนี้ยจอมทัพเกรียงไกรเต็มสิบ นอกนั้นผมคิดว่าผมอาจจะไม่อัพ แต่จอมทัพมี skill พิเศษอีก skill หนึ่งก็คือ skill โกรธาพิชิตศัตรู อันนี้ใครจะอัพเพื่อเอาไปเก็บเลเวลก็ได้เช่นกันนะ แต่ถามว่าในประลองหรือในหอนกยูงได้ใช้ไหม มันไม่ค่อยได้ใช้ แต่ใครจะอัพไว้ ก็ไม่ได้ผิดอะไร สามารถที่จะอัพได้เช่นกัน สรุปของจอมทัพ ก็คือว่าอัพ skill เนี้ยให้เต็มสิบ นอกนั้นคุณจะอัพหรือไม่อัพขึ้นอยู่กับปาร์ตี้ประจำของพวกคุณเลย หรือในการลงประลองคุณ เป็นแบบอยากจะเล่นไปในทิศทางไหน คุณลองชั่งใจดู อาชีพต่อมา เป็นอาชีพที่ต้องบอกว่า ไม่ค่อยมีใครเล่น มันก็คืออาชีพกุนซือ ทำไมถึงบอกว่าไม่ค่อยมีใครเล่น ถ้าดูจาก แผนผังที่เขาให้มาตรงนี้นะ กุนซือเนี่ยจะเด่นในเรื่องของค่าพลัง ค่าป้องกัน แล้วก็ค่าปัญญา หากว่าคุณจะเล่นเป็นสายปัญญาเนี่ย คุณอาจจะต้องเลือกเล่นเป็นกุนซือ แต่ถามว่ามันจะใช่อย่างที่เขาทำข้อมูลไว้ไหม ผมคิดว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆ กุนซือเนี่ย จะมี skill ติดตัวทั้งสี่ skill เลย ติดตัวหมายความว่าคุณไม่ต้องกดใช้ แต่ <laughs> คุณเห็น skill แรกไหม มันไม่มีคำว่าหัวตี้ อีกสาม skill มีคำว่าหัวตี้ มันจะ ทำมันจะแสดงเอฟเฟกต์ของมันก็ต่อเมื่อคุณเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้น ผมจึงไม่แนะนำให้อัพ และ skill ที่ควรอัพมีแค่ skill เดียวก็คือ skill แรกที่เป็นเหมือนรูปคัมภีร์ เราลองเลื่อนมาดูดิว่า skill นั้นทำอะไรได้ นี่ มันชื่อว่ากลยุทธ์พิชิตศัตรู เพิ่มความเสียหายจากการใช้เวทเดี่ยวที่ combo ไม่ได้ คือ skill สายเวทที่เป็น skill ที่ combo ไม่ได้ มันจะเพิ่มค่าความเสียหายให้แรงขึ้นไปอีก และไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกุนซือ skill ที่คุณจะต้องอัพให้เต็มสิบมีแค่ skill เดียวก็คือ skill เนี้ยด้านบน อีกสาม skill ไม่ต้องอัพเลยนะ บอกเลยว่าไม่ต้องอัพถ้าคุณไม่ได้เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ มันจะไม่แสดงเอฟเฟกต์ใดๆเลยหากว่าคุณอัพจนเต็มสิบ แต่ถ้าคุณ ไปไหนไปลงหอนกยูงคุณก็ได้เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ ไปแบบทำอะไรก็ตามแต่คุณก็ได้เป็นหัวหน้าปาร์ตี้แบบนี้สมควรที่จะอัพ <laughs> แต่ผมมองว่าเปลือง point เฉยๆไม่จำเป็น แล้ว เวทเดี่ยวที่ combo ไม่ได้ มันแทบจะไม่ค่อยมีใครเล่นน่ะ ส่วนมากเขาก็จะเล่นเป็นสายกวาดซะมากกว่า <laughs> เวทเดี่ยวที่ combo ไม่ได้ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น skill บอลเพลิงของธาตุไฟ อันนี้ลองไปดูกันนะ อาชีพต่อมาอาชีพที่สาม เป็นอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยให้ความนิยมเป็นอย่างมาก ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากๆในช่วงสมัยนั้น และคิดว่าผ่านมาจนถึงยุคปัจจุบันก็น่าจะยังได้รับความนิยมอยู่ มีชื่อว่าจอมยุทธ จอมยุทธเนี่ยจะได้เปรียบในความที่ skill ของเขาเนี่ยพลิ้วไหวหลบคล่องแคล่วว่องไว ความโดดเด่นของเขาจะเด่นไปทางค่าป้องกัน แล้วก็มีเสริมค่า เนี่ย ค่าเลือดแล้วก็ค่า INT ค่า attack อีกนิดๆหน่อยๆ ซึ่งถามว่าโดดเด่นจนสามารถสังเกตได้ไหม ก็ไม่ แต่ทีนี้ถ้าเรามาดู skill ของจอมยุทธ จอมยุทธเนี่ยจะมี skill ติดตัวอยู่สอง skill แล้วก็กดใช้อีกสอง skill ถ้า skill ไหนเป็น skill ที่กดใช้เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้เป็นเล่นเป็นสายไวผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ให้คุณอัพเท่าไหร่ เพราะกว่าคุณจะได้กดใช้อ่ะ มันจะไปแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ตอนไหนจริงไหม เราลองมาดูข้อมูลที่เขาให้ไว้กันดีกว่า ว่าจอมยุทธทำอะไรได้บ้าง skill ที่ผมบอกให้อัพเนี่ยก็คือ skill ติดตัวสอง skill นะก็จะมี skill ตัวนี้กับตัวนี้ทีนี้เราลองมาดูว่ามันทำอะไรได้ อันดับแรก วิญญาณคุ้มครอง ลดความเสียหายที่ได้จากศัตรูที่เราแพ้ธาตุอย่างเช่นผมเล่นเป็นธาตุไฟแบบเนี้ย ถ้าธาตุน้ำโจมตีเข้ามาหาผม ผมเล่นเป็นจอมยุทธ damage จะเบาลงทันที แต่ว่าจะเบาลงมากน้อยแค่ไหน อันนี้ลองไปทดสอบกันดูนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะพอสมควร skill ที่สองที่มีความโดดเด่นมากๆก็คือจิตใจอ่านจิตอ่านใจศัตรู อันนี้เมื่อระดับ เอช พี ของตนเองต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ จะมีโอกาสหลบการโจมตีจากศัตรูโดยอัตโนมัติ นี่ถือว่าโคตรดีนะ และผมเห็น การเอฟเฟกต์ของ skill เนี้ยในประลองเซียนหรือประลองกลุ่มประลองเดี่ยวอะไรก็ตามแต่ มันแบบทำให้คุณรอด พ้นแบบ อาจจะทำให้ปาร์ตี้เนี่ยกลับคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะแค่คุณรอดไปได้ หนึ่งถึงสอง turn แบบเนี้ย มันดีมากๆเลยนะ แล้วบางคนแบบหลบแบบอือหือ มันหลบแบบติดๆกันหลายๆ turn ก็มีผมก็เคยเห็น แล้วถ้าคุณใส่ยุทธภัณฑ์เทพที่เพิ่มค่าหลบเข้าไปอีก ผมคิดว่าจอมยุทธน่าจะเป็นอะไรที่โคตรพริ้วอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจอมยุทธเนี่ย แนะนำให้คุณอัพสอง skill เนี่ยให้เต็มสิบ ผ่านมาสามอาชีพแล้ว คุณรู้หรือยังว่าคุณอยากเล่นเป็นอะไร ไปดูอาชีพที่สี่กันบ้าง อาชีพนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในบรรดาสี่อาชีพ เพราะอะไร เพราะว่าเซียนเนี่ย เขาจะมี skill พิเศษของเขาที่สามารถ ใช้เรียกสายฟ้าหยินหยางผ่าลงบนหัวของศัตรู แล้วทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดเหลือแค่หนึ่ง มันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้ ทุกคนลองดูในดันคลั่งนะ ถ้าใครที่ลงดันคลั่งเนี่ยจะรู้ดีว่า เอช พี ของม่อนในเนี้ย มันสูงมากระดับ สามถึงห้าหมื่น หากว่าคุณมีเซียนอยู่ในปาร์ตี้ มันจะทำให้คุณเนี่ยสบายมาก เพราะถ้าเขาใช้ skill ผ่า ผ่าแล้วติดขึ้นมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเลือดของม่อนตัวนั้นจะเหลือหนึ่งและใครที่ต้องการเล่นเป็นสายเวท สายเวทที่เป็น skill แบบกวาดสิบเป้า คุณจะต้องเล่นเป็นเซียนเท่านั้น เพราะอะไร ดูความโดดเด่นของเขานะ สามเหลี่ยมตัวเนี้ยมันดิ่งลงมาที่ค่าอินแบบเกือบมิดด้ามอ่ะ นั่นแปลว่ามันเด่นกว่ากุนซืออีกนะ กุนซือก็สายเวทเหมือนกัน แต่เป็นเวทเดี่ยวที่ combo ไม่ได้ แต่เซียนเนี่ยเป็นเวทหมู่ และแรงมากโดดเด่นในเรื่องของค่าอิน อินเป็นหลักเลย นอกนั้นไม่มีอะไรโดดเด่น เพราะฉะนั้นเซียนจะมีความบางแล้วก็เลือดน้อย เรามาดู skill ของเซียนกันบ้าง มันจะมี skill ติดตัวสอง skill แล้วก็ skill กดใช้อีกสอง skill skill ติดตัวคุณจะต้องอัพให้เต็มนะ เพราะว่าถ้าเราดูจากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ย เนี่ย เพิ่ม damage นะ เพิ่มพลังการใช้ skill เวทโจมตีหมู่ที่ไม่สามารถ combo ได้ ต่อศัตรูที่แพ้ทางธาตุ ผมเคยเล่นเป็นเซียน แล้วเล่นเป็นสายเวทเล่นธาตุไฟด้วย เวลาเราใช้กวาด skill กวาดสิบเป้าเนี่ย แล้วไปโดนธาตุลมบอกเลยนะว่าธาตุลมเนี่ยเจ็บหนักมากๆ แล้วถ้าเราอัพตัวนี้ให้มันเต็มสิบ damage ยิ่งจะพุ่งขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำตอบของคนที่อยากจะเล่นสายกวาด คุณจะต้องจุติเป็นเซียนเท่านั้น และอีกหนึ่ง skill ที่หลายๆคนเนี่ยตามหาถ้ามีเซียนอยู่ในปาร์ตี้แล้วเอามาลงดันข้าง คุณจะหอมหวานละมุนมาก เพราะเขามี skill สายฟ้าลงทัณฑ์ ที่ผมบอกไว้ว่าจะเรียกสายฟ้ายินหยางออกมาแล้วทำให้ เอช พี ของศัตรูเนี่ยเหลือแค่หนึ่งหน่วย แต่โอกาสที่จะติด มันก็ไม่ได้ติดทุก turn ถ้าเกิดผ่าแล้วไม่ติด เอช พี ของเราเนี่ยจะเหลือหนึ่งแทน <laughs> ถ้าให้ดูนะสรุปของเซียนเนี่ย เห็นไหม skill ติดตัวกับ skill กดใช้สอง skill แรกอันนี้คือเราจะต้องอัพให้มันเต็มนะผ่านมาสี่อาชีพแล้วเป็นยังไงกันบ้าง พอจะรู้แนวทางหรือยังว่าเราจะต้องเล่นเป็นอาชีพอะไรหรือฟังแล้วยังงงๆอยู่ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกรอบนะ ถ้าเกิดจะเล่นสาย damage แล้วอยากได้เลือดเยอะๆ ต้องเล่นเป็นจอมทัพ ถ้าอยากเล่นสายเวท ที่เป็น skill เดี่ยวเวทนะ skill เดี่ยวที่ combo ไม่ได้ จะต้องเล่นเป็นกุนซือ และคุณจะต้องเป็นหัวหน้าปาร์ตี้ skill ต่างๆ ถึงจะส่งเสริมให้กุนซือเนี่ยเก่งเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆ หากว่าคุณชอบความพลิ้วไหว สามารถที่จะพลิกสถานการณ์ในช่วงคับขันได้ จอมยุทธก็จะตอบโจทย์ของพวกคุณ เพราะเขามี skill หลบเมื่อค่า เอช พี ของเขาต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมันหลบได้ดีมากแบบเห็นแบบชัดเจนว่า เฮ้ย เราจิ้มไปเนี่ยมันหลบได้อีกแล้วนะ หลบได้อีกแล้วนะ ผมเคยเจอในประลองเซียนแล้วมันดีมากๆ พริ้วมาก หากว่าคุณต้องการที่จะเล่นเป็นสายเวท แล้วเป็นสายกวาดเซียนคือทางออกของคุณ หรือคุณอยากจะได้แค่ skill ที่เอาไว้ผ่าศัตรูให้เลือดเหลือหนึ่ง คุณก็คงไม่พลาดที่จะเล่นเป็นเซียน แต่ข้อเสียของเซียนมันมีอยู่ที่ว่าเลือดน้อยมาก น้อยจริงๆ แล้วก็บาง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกเอานะ มันมีข้อดีข้อเสียของแต่ละอาชีพเนี่ยแตกต่างกันไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บายบาย